นี่หนึ่ง
อันนู้นแปดสิบอีกอันนึง
อันนี้
เนี่ยตั้งตรงเนี้ยแล้วก็ ปักหลักล็อกเลย
เอาโซ่วัดดูที่ตรงนี้
เออวัดวัดตรงนี้ ที่เดิมเมื่อกี้มันไป พอไอ้นี่แค่นี้เลยข้อเลยนี่ข้อเลย เนี่ยพอดีเลยพี่เล็ก
เราเอาข้อนี้ สะเผื่อไว้ วัดวัดวัดไปเรา
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้คนนี้นี่นะ
อันนี้ได้เลยเนี่ย
เนี่ย เอา ไม่มีที่ตา
อ่ะลองปล่อยมาดู ใช่
นั่นเลย ทำงานได้มาดูดิ
กว่าตรงนี้มันจะ
เออไม่เราลองไม่เฉยสถานที่ น่าอยู่แล้ว
ได้ได้
เครื่องตะบันน้ำของเนาะ
เอาอธิบายไหมผู้อยู่มอเนาะนี่
ไปทิ้งมาแล้วมัน
อธิบายไหม
ใช่
เอาบรรยายไหมไทยกวดไปจะแดงไทยกวดไปสาดไป
แทนไว้เลยเลย
ตะบันน้ำ
อ๋ออาจารย์แม่อธิบายไหม
อันนี้คือตะ
พูดเอาเอาเอาอันไหวเอาก็ได้เอา
ครับ วันนี้เราได้มาทำกิจกรรมครับมอบห้องน้ำและทำตะบันน้ำให้กับโรงเรียนที่ยากไร้และหินกระดานนะครับเจ้านี้ก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ประมาณจับไปเลย ตะบันน้ำ
เครื่องตะบันน้ำครับ
เครื่องตะบันแตกไอ้นี่เลยนะ
ไว้
มัดมัดข้างล่างหน่อยนะออกล่าง
เออเชือกอันนี้นะเอามามัดมัดมัดตรงนี้นะ อันนี้นะอยู่ไหนอยู่ไหน กลับมากลับมาบ้าน
ขึ้นจากวัดยาวคนคนที่คอนะ ที่จะหับแล้วนี่ก็วางค่าแล้วมันก็
มือ
หาต้น
ระวังมือ
ง่ายลั่น
เล็กๆมามาใส่ยัดยัดให้มันแน่นเลยตรงนี้
แล้วไง โอ้ยต่อไม้อยู่หลังมันดีว่าเราบนถึงไม้เสียบวะ
โอ้ย ดูดูดู วิทยุแตกนะนะต่อวิทยุเราอุ้ยมันก็แตกหนึ่ง
การทำงานการทำงาน
บักเก๋งบักเก๋งโมเมนผม
วัน บอกกันซ่องคนสู้ตัวนี้
ผมวาง ครับ
เสียงจบๆนั่น
เอาวิศวะครับวิศวะ
น้ำเริ่มแตกแล้ว
คืออะไรเสียงตะวันใช่ไหม
เสียว่างเดี๋ยวครับพี่วัดเอาไปเจ้า
เอา เอาเอาเอาแม่
บอ
อธิบาย
ตะบันน้ำครับตะบันน้ำ
เทคนิคก็อธิบาย
ครับ
พลังงานได้เปล่า
โอ้เกือบสวยพอดี
สวยพอดี
มาแล้วเราเฮ็ดหน้าหน้าหน้าลีๆเนี่ย
ถ่ายน้ำออกหน่อยแม่โบถ่ายน้ำออกอยู่ไปเห็นเนี่ย
โอ้มันดีอยู่หน่อย นู่นน้ำออกน้ำออก น้ำออกแล้วน้ำออกข้างบน น้ำออกแล้วก็เสร็จ เย็ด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 
ผมว่าพูดได้แล้ว
บางทีเสียบบางที
คือไม่มีใครเหยียบไม่มีใครเสีย
ถ้าน้ำออกไม่แล้วก็ไม่รู้
ผมจะขยายความ เอานี่ก็เลย
วิดีโอเลยถ่ายรูป
เอาถึงช่องยาง
ต้องยาง
กดหายพร้อม
อธิบายดิไอ้ขาว
ครับตอนนี้คือ มัด
ไอ้ขาวให้ไอ้ขาวอธิบาย
เอา พูดแม่
บอกแม่พูดกันเป็นเจ้าของไอเดียเนี่ย ไม่ค่อยบอกกันเต้นนั่งเดินแล้วเลยเนี่ย
เอาพอแล้วนะบอกว่า
เอ๊ะ ว่ามาให้เด็กมัดมัดต้นไม้ลูกไงนะ
แห่งพัก
บ่พอบ่ถึงไหน
ของ
มีต่อไหมพี่
เอ็มัดต้นไม้ไงเลยมัดทางน้าเลย
ไอพี่ต่อมีมีสายคอไหมเหลือไหม
เรือตะล้วน
ใช่มีก็ใช่อ่ะ
ไม่มีหมด
ลวดนะ
มันเป็นเนี้ยต่อกระถิ่น
เอา อัพเลยอัพเลยนะ
ต่อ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 
เอาลวดเซ็ตเซ็ตไว้
รอไล่
มาแล้วอ่ะ ก็ขันเกียร์แย่ลงไปเรื่อยๆกัน
อ่าพวกนี้ช่องนั้นช่องนี้ช่อง
ไม่คือน้ำมันมาแค่นี้มันก็เอาอยู่แล้ว
ใส่ไอ้มันใส่ม่วนบ่
กาวมีแล้วครับโมเมนต์แล้วครับ
ใส่นะ เอ๊ะ
กาวมาแล้ว นั่นบ่
เข้าใจไหมไม่ผมว่าแรงดันอากาศต้องมามันส่งน้ำแรงดันอากาศตัวนี้นะ ก็ให้เท่าไหร่ก็ได้มีจะเปลี่ยนฝ้าไหมอย่างเดียวนะฝ้าอย่างน้ำมาใส่
ก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้เท่ากับน้ำเต็มหมดแล้ว
ทอดออกมาเลย
ในแท้ง
เอออากาศไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
การมีแล้ว